วัสดีค่ะพี่พี่
อยากได้เป็นสาวน้อยเลยอ่ะแต่แบบต้องเนี่ยสิเช่าเพราะว่ามัน ไม่มีเงินซื้อสาวน้อย
อ้าวคุณไม่มีสาวน้อยเหรอ
เออคือเราไม่มีสาวน้อยแต่เราเช่าได้นะ
อ๋อไม่มีสาวน้อยเหรอคุณ <coughs> สมน้ำหน้าจังเลยนะคะ
ไอ้ยที่พูดนี้ล่ะเดี๋ยวกูเช่าแม่งเลยแป๊บนึง เช่า
โอ๊ยยังไม่ทันเช่าเลย
สมน้ำหน้าจังเลยนะ
ไม่เป็นไรเป็นนายยิปก็ได้ผมม่านแมนอยู่แล้ว
แต่นาอีฟโดน nerf อ่ะ นาอีฟ
ยอมตาย skin นี้สวยอ่ะอยากเล่น
พี่นาอีฟช่วยปกป้องหนูด้วยนะคะ
คุณไม่ต้องเอาลงก็ได้นะเราเขิน หรือเราจะเช่าสาวน้อยมาดี แป๊บหนึ่ง
พี่นาอีฟปกป้องหนู
สวัสดี
คุณพี่สาวน้อยสองคน
สวัสดีค่ะทุกคน เย้
สวัสดีตัวฉันอีกคนนึง ทำไมเธอถึงไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่หรอ
แค่ skin นี้มันก็ดีพอแล้วไหมอ่ะโอ๊ยโอ๊ยอยู่บนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เราฉันอยู่
เราเล่นไงนะ เอามาเล่นไม่เป็นวะ
สิงไม่กล้าปากเลย
อุ้ยเหนียวมาเมียวมูมา
โดนไล่เหรอสมน้ำหน้าจังเลยนะคะ
ไม่ได้โดนไล่ แป๊บนึง
อ้าว
โอ๊ยพี่ ด้วยสิคะไอ้เหี้ยไอ้โอ๊ย ใครวะ พี่หนีทำไมอ่ะ
เป็นบัตรเหรอ เหนียวมาเมียวมูมา
ตอนนี้ชิลจังเลยนะคะเขาทำอะไรกันน่ะ
ว้าย
อ้าจะลากทำไมคะ
กูโดนอีกาแปะ
โอ้โห ปืนหนึ่งนัดเขาน่าจะเจ็บนะคะ
ทำไมนกขึ้นมา ยาวคลิปนี้ลงเลยนะคะ
ไม่ค่ะจะลง
ไอ้เหี้ยไอ้
เฮีย เชียเชีย โอ้ยโอ้แบบเราแยกปั่นกันดีกว่าน้องช้างไปปั่นปะโอ้ยแล้วใครจะไปช่วยล่ะ
ทำไมเขาลงใกล้ใกล้เราจังเลยคะ
โอเคฉันว่าเธอไปช่วยเถอะนะถ้าเจอขนาดนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
สาวน้อยไม่ไปช่วยได้ไหมคะ
เมียวมาเมียวมูมา ใครช่วยอ่ะ
สาวน้อยเองค่ะ
โอ้ย โอ้ยออกไปนั่นแล้วโอเค ได้ไม่มีปัญหา
ว้ายเกือบโดนรถไฟชน
ต่อ อุ้ย
เกือบสร้างตำนานแล้วไหมคะ
รู้สึกเหมือนเขาจะมาหรือเปล่านะฉันคิดไปเองหรือเปล่าโอ้ my god เอานะ
พี่นักบินกองทัพวิ่งหนีค่ะพี่นักบินกองทัพจะวิ่งไปหาเขาทำไก่อะไรคะพี่คะพี่สา
พี่ พี่ไปไหนวะ
พี่
อยู่ไหนอะ เฮ้ย อยู่ไหนกัน
พี่ดาบินกองทัพ
เป็นเดินเล่นด้วยสิ
พี่
ไม่เด็กเลย
หนูจะปกป้องพี่เองค่ะ
รดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวหนูรดน้ำต้นไม้ให้นะคะชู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 
พี่ดาบินกองทัพต้องรอดค่ะ
มันตามใครอ่ะ คนลุกอ่ะ
มันตามใครอะ
นักบินกองทัพค่ะนักบินกองทัพพี่นักบินกองทัพต้องรอดค่ะ
โอเค อยู่กับนักบินก่อนทำอยู่ใช่ไหมอยู่กับน้องก้าโอเค
มาแล้วค่ะ พี่จะวนกลับมาทำไม
อ้าย ล้มแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไวจังพี่
เพื่อมีฟัง โอ้โอ้ไม่ใครเห็นหรอกใช่ไหม
ไม่มี
ไปค่ะพี่เดี๋ยวนะโอ้หนูโอ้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 
ไม่รอดค่ะ
run run baby run
พี่ช่วยหนูด้วย
เหลือเรา
เฮ้ยรถไฟมา อย่าพูด
เหลือเรา3 คนแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่ คุณ
ไล่ดูค่ะไล่ดูน่าจะมาหา พี่อีกาใจเย็นๆนะคะ เอ้ยไม่เห็นค่ะไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไปหาคนอื่นแล้วค่ะ
แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยเดี๋ยวอยู่กับน้ำหอม สิ่งน้ำสิ่งน้ำหอมแป๊บนึง
แกเปิดหน้าจอดีนะคะตอนนี้ แล้วใครปั่นตรงนี้เนี่ย
ทำไมคุณพี่ถึงทำอย่างนั้นเหรอคะ โอ้
ทำไมกันคะ
What happened?
ไม่นะ
เดี๋ยวช่วยเขา
ไอฮีไอฮี
เดี๋ยวปั่นเองค่ะ มีเครื่องไหนปั่นค้างเอาไว้ไหมคะ
โอเคเดี๋ยวงั้นก่อน โอเคได้ โอเคมาช่วยอะไร ยังวิ่งไป เอ๊ะเขาโอเคเขาโดนอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวสิงร่างเขา เขาก็ยังมาปั่นอยู่ โอเค เออ ผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยปล่อยคุณไปเลยนะคะเขาแอบชอบคุณหรือเปล่าคะเนี่ย คุณต้องพิจารณาความสวยของตัวเองแล้วนะคะ คุณพี่คะคุณพี่มั่นใจได้ไงว่าจะรอดคุณพี่จ๊ะ ให้น้องหิวให้ไหมจ๊ะ
สาวน้อยว่าเขาก็น่าจะรอดนะคะ
น่าจะได้อยู่
ได้ค่ะเพราะว่า
โอ๊ย ว้าย
มาเหรอคะ
วิ่งเลย พี่ปั่นผ้าทำไมคะพี่ทำแบบนั้นทำไมช่วย กำลังช่วยพี่ปั่นอยู่นะคะพี่มันมาแล้ว พี่ พี่มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันก็จากไปอุ้ยมือ
เขาทำอะไรอยู่เขาจะมาไล่เขาค่ะเขาจะมาไล่เขาจะมาเขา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 มาอะไรคะ
อุ้ยเครื่องเดียวเดี๋ยวนะเครื่องเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาทำอะไร
ใครจูบ
ทำอะไรของเขา ตกลงเป็นบอทหรือเปล่า อยู่ไหนอยู่ไหนว่ามาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเขาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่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 
ว่ามาได้ไหมว่ามาได้ไหมเขาออกไปแล้วอ่ะเขาน่าจะเป็นบอท
ไม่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 
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวว่าไปค่ะเดี๋ยวว่าไป
โอเค
เอาว่าไม่ได้แล้วสาวน้อยว่าสาวน้อยไม่ได้เหรอ
วิ่งวิ่งโอ้ยเขามาหาเราแล้วอ่ะ
ไม่นะ
สวย เราอาจจะต้อง
เราอยู่อีกประตูเลยคุณอยู่อีกประตูเลย
ถ้างั้นคุณไปเปิดโอ้ยโอ้ อ้าว
เดี๋ยวเราไปช่วยคุณเอง
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยไม่รอดแล้ว ออกได้แต่ไม่ออกดีสุดๆไปเลย
คุณเพิ่งนั่งครั้งแรกใช่ไหม
อะไรนะ
เพิ่งนั่งครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครั้งแรก
โอเค
แต่เขาตาแดงอยู่ เขาเฝ้าประตูด้วยประเด็น ประเด็นเขาเฝ้าประตูด้วยนะ
29 วิ
อืมโดยเฟดไม่เป็นไรหรอก แต่แบบว่าเขาอะดันเฝ้าด้วย รถมาเลย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปอีกฝั่งประตูนึง
ไปคุณไปสาวน้อย ไปกันค่ะ
โอเคโอเคคุณค่ะอุ้ย โอเคขอบคุณค่ะ
3 2 1เร็ว
โอเคเดี๋ยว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 วิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่ง
เออ
ปิดปิดปิดบังคุณไหมขอโทษ
ไม่เป็นไรคุณไม่เป็นไร พอเริ่มพากจนเสียงกลายเป็นสาวน้อยไปแล้ว
โอ้ย เรามีท่ารดน้ำด้วยนะ รดน้ำรดน้ำ
แล้ว
รอดอีกเหรอ
เพราะว่าเราเก่งยังไงล่ะคะ
ยังรอดอีกเหรอ
ไม่เชื่อใจฉันเหรอคะ สาว
แต่แบบ รอดได้ไงวะ
ไม่เชื่อใจสาวน้อยเหรอคะ?